สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนของกลุ่ม EDU นะคะ วันนี้จะมาพูดและสรุปเรื่องที่ได้จากการฟังทอล์กโชว์ของคุณจตุพลชมพูนิชค่ะ
ในของอาจารย์จตุพลนะคะ ในการพูดทอล์กโชว์นี้คือพูดถึงว่าคนไทยใช้ภาษาไทยไม่ถูกต้องนะคะ ในชีวิตประจำวันคือพูดแบบว่า รอเรือเป็นลอลิงอะไรอย่างนี้เป็น ไม่ควบกล้ำนะคะ แล้ว คนไทยก็นำภาษาไทยไปสื่อสารในทางที่ผิด ก็คือเช่นอ่านเขียน แล้วก็พูดนะคะ แต่ในโลกออนไลน์นั่นคือ จะเป็นสื่อที่ติดต่อได้ง่ายค่ะ แต่ว่า และ อาจารย์จตุพลนะคะได้ เปรียบว่าคนไทย ถึงจะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แต่ก็สามารถสื่อสารกับชาวต่างชาติได้รู้เรื่องค่ะ
ค่ะ และดิฉันก็จะยกตัวอย่างที่คุณจตุพลพูดถึงเรื่องของการเลี้ยงลูกนะคะ คือไม่ตามใจเขามากจนเกินไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น แม่กับลูกพาลูกไปเดินห้างอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วลูกอยากได้ของเล่น เขาก็จะแบบงอแงร้องแม่ก็จะซื้อให้ พอ เข้าไปเดินครั้งต่อไปเขาคิดว่าเขาร้องไห้แล้วเขาจะได้อีก แม่ก็ต้องซื้อให้อีก และต่อไปผู้ปกครองก็ควรจะแบบ มีกติกาให้ว่า เออวันนี้ได้แล้วนะพรุ่งนี้ถ้าไปอีกต้องไม่ได้นะ เราก็ต้อง พูดให้เขารู้เรื่องค่ะ เพื่อเป็นการปลูกฝังให้เขาแบบโตไปจะได้แบบไม่เอาแต่ใจอะไรเป็นเยาวชนที่ดีของชาติค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะดิฉันหวังว่าการดูทอล์กโชว์ครั้งนี้นะคะ จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์ได้ค่ะ ค่ะสำหรับกลุ่มเราก็ขอจบการพูดเพียงเท่านี้ค่ะ